สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมากินอะไรกัน
สตอเบอรี่
สตรอเบอรี่ดู
แล้วก็มีของเพิ่มด้วยนะ
อะไร วันนี้เราก็จะใส่วิปครีมด้วย
วิปครีมแต่หนูไม่ใส่วิปครีมไม่อร่อย
เหรอ อ่ะ นี่ แซ่บๆ ตามฤดูกาล มากินเลย หยิบชิ้นไหน หนูเอาชิ้นใหญ่ๆไหม
ไม่
ชิ้นใหญ่ พูน ชิ้นใหญ่อยู่ข้างล่าง แม่งได้สิกดได้ เถิบมานี่เถิบมานี่
ให้หนูกดได้ ให้หนูกดไหม
ไม่ต้อง
ไม่หนูอยากกดให้
กินเลยเดี๋ยว ต้องเขย่าก่อน หนูกินก่อน เอาเช็คก่อน เช็คให้หน่อย เขย่าเช็คให้หน่อย เข้ามาให้มันเห็นในเลน ได้ยัง เช็ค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  <laughs> มีลุ้นลุ้น
ระวังหล่นนะเนาะ
<laughs> เอา มามีทำเอง บ่ออกเนาะ
ทำจนหนูเจ็บมือแล้ว
เฮ็ดจังสิ ห้ามกด มันสิออกบ่ล่ะ โอ้ มีกดไม่ออก เอาหนูจับสตรอเบอรี่ไว้ ยกขึ้น มันจะเปื้อน โอ้ นี่ กินก็จะกินอย่างนี้
ลูกใหญ่ไม่เอา
นี่ มันก็จะมันๆหวานๆเปรี้ยวๆนิดนึง
ลองชิมแบบใส่วิปครีมก็ได้แต่อยากบีบเองเลย
พอมันหมดแล้วบีซดน้ำ
มันแข็ง
ขอลอง
แกะน้ำ
อ่ะ
ตอนนี้
แกะอยู่
โอ๊ย ติดมือแม่ อ่ะบีบ
ไม่
โอ้ยแหลม
มันลงมาได้ไงเผ็ด
แหลม แหลม เอาให้ดู เอาให้ดูสิ
มันต้องขโมยเนื้อชิ้นหนึ่ง
อ่ะบีบค่ะ บีบ โอ้ย กินไปแล้ว อ่ะบีบค่ะ บีบ โอ้ย มันแข็งอีหลี มันไหม้เหรอ มันแน่นๆ อ๋อ มันเริ่มดีแล้ว วืบ อ่ะมีคนอยากกินด้วย
ข้างในจะเป็นแบบนี้
โอ้โห ตักเนื้อเปื่อยนี่โคตรโคตรร้อนเลย
เห็นบ่ เอามันเล็งๆตรงๆ ไม่อย่าเพิ่งหมุนให้มัน
เราก็จะโทรไปตอน
เหมือนอุนจิ
มันเสร็จตอนนี้
โอ้
<laughs> เป็นรู
ไหน อุ้ย
<laughs> ดูในกล่อง
มาชนกัน ปึ้ง อันนี้ลูกเล็กนะ มันก็จะมีลูกใหญ่ด้วย
อือฮะ
นี่ ลูกเล็กมันจะฉ่ำกว่า มันจะแดงกว่า เห็นไหม อุ๊ย อันนี้ก้นหาย เห็นปะ เดี๋ยวเอาลูกเล็กไปก่อน นี่จะกินลูกใหญ่ เอาไหมลูกใหญ่ไหม อันนี้มันยังไม่ฉ่ำเท่าไหร่ ลูกกับลูกรู้แล้ว
แต่ว่าอันนี้ใหญ่
ลูกกับมิมิฉ่ำกว่า เห็นไหม หวานไหม
อันนี้ เรากินมันหวานมาก
อร่อยเลย หอม
หอมหวาน
หอม เห็นสีนึกว่าจะไม่หวาน
<laughs>
ดูของมิมี่สิเบอร์เริ่มเทิม พรุ่งนี้ค่อยลดแล้วกันเนาะ กินกันวันนี้ก่อน
ป๊าป๊า เห็นสีนึกว่าไม่หวานแต่ว่ามันหวาน
อืม โอ้แต่ไปนั่งอย่างนั้นเลย
ช่ำๆ นี่
เฮ้ย
ไม่ใหญ่กว่า
ป๊าป๊าเพิ่งซื้อยามาครบทุกอย่างแล้วมันหายไปไหน
ไม่ใหญ่กว่าเปลือก
บอกเลยแซ่บ ช่วงนี้ หน้าร้อน สตรอเบอรี่กำลังออก อีกหน่อยก็เป็นแก๊สส้นออก อีกหน่อยก็เป็นเชอร์รี่ออก
มาดูกันอันนี้ว่าจะหวานไหม
มาให้กล้อง มันหลุดเฟรมเข้ามา
โอ้ต้องหวานหรือไม่หวานนะคะ
จริงๆนะเนี่ย
แซ่บแซ่บ ไม่หายสักลูกฉ่ำๆ
เปรี้ยวๆหวาน
<laughs> เปรี้ยวๆหวานๆ โอ้ย มันจะติดก้อได้ลูก ทำดีๆ อะไรกันแม่ โอ้ เห็นบ่
ฉัน
แซ่บพี่น้อง แซ่บบ่ เอาแบบไม่ใส่ อันนี้เหมือนหนูก่อน
เป็นไปได้ยังไง
ครับ เอาอีกคนละลูก
อยากบีบให้
ไม่แล้ว ไม่ทันแล้ว จะกิน กินเลยค่ะ
ส่วนหนูกินไปแล้ว
วันนี้ วันอะไรวะวันศุกร์
อิ่มเหรอพี่น้อง
หนูไม่อิ่ม
เอา ยังไม่อิ่มเหรอ อ่ะกินต่อเดี๋ยวจับจบคลิปนี้ก่อน แล้วเจอกันใหม่นะคะสำหรับสตรอเบอรี่ แซ่บหลายๆเด้อพี่น้อง จังพอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เราต้องไปล้างไข่